นี่คือสภาพของต้นไม้ กับหน้าหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้เขาผลิใบลงหมดแล้ว ถ่ายให้ดูการเปลี่ยนแปลงของต้นไม้ครับ สภาพความเป็นอนิจจังของเขา ทุกขังอนัตตา กลับมาวันนี้พอมีโอกาสได้มามองดูต้นไม้อยู่ที่หน้าหมู่บ้าน เพิ่งเห็นว่าเขาหลังจากที่เขาผลิใบออกหมดเลยครับ ตอนนี้เขากำลังแตกยอดออกใหม่ แล้วก็ เกิดใบใหม่ขึ้นมาอีกครับ เป็นสัจธรรมนะครับ เขาเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป เหมือนคราวก่อนที่ผมถ่ายไว้ให้ดูเป็น วิดีโอที่เขาใบไม้มันตกออกหมดเลย ใบไม้ผลิออก ใบไม้ร่วงหล่นออกมาครับ พอรุ่นเก่าตายไปรุ่นใหม่ก็เกิดขึ้นมาแทนนะครับ ก็เป็นอย่างนี้อยู่นะครับ ในโลกนี้ก็ทุกสิ่งทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ก็เป็นอย่างนี้หมดนะครับ เป็นกฎของโลกนี้ท่าทีเดียวก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คนสัตว์สิ่งของหรือว่า อะไรก็ตามที่เป็น วัตถุสิ่งของในโลกนี้ ทั้งที่มีวิญญาณครองและไม่มีวิญญาณครองครับ นี้เก็บภาพมาฝากให้ดูกันนะ เวลาไม่นานก็ ต้นไม้ที่ไม่มีใบเลย ตอนนี้ก็มีใบเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ ที่แสดงให้เห็นถึงการ ทนต่อสภาพนั้นๆไม่ได้ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไป มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป ในที่สุดนะครับ